Everybody สวัสดีค่ะ FC ราศีธนูนะคะ มี FC หลายท่านส่งข้อความมาบอกว่า นางฟ้าสั้นไปอ่ะ คลิปตัดอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ จัดให้ค่ะ น่ารักขนาดนั้นทำไมเปิ้ลจะไม่ทำให้นะคะ มาค่ะ วันนี้แบตพร้อมนะคะ เต็มคาราเบลนะคะ เราจะจัด คลิปให้ความรักราศีธนูตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้ อันนั้นฟังขำๆ อันนี้จริงจังนะเธอ มาเด้อมาเด้อ ความรักธาตุไฟราศีธนูฟังได้ทั้งสุภาพบุรุษแล้วก็สุภาพสตรี ฟังได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ เพราะว่าช่องนี้ใช้ไพ่น่ารักตะมุตะมินะคะ แล้วก็ช่องนี้อ่านไพ่แบบโหราศาสตร์ไทย หากแม้ว่าตรงกับใครน้อมรับแต่พลังงานดีๆ หากแม้ว่าไม่ตรงก็ คิดว่ามาเผือกเรื่องของธนูคนอื่นแล้วกันเนาะ มาค่ะ วันนี้ฝนตกหนักมากที่ทองหล่อคุณผู้ฟังเป็นเช่นไรกันบ้าง ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ พระพิรุณแบบว่ากระหน่ำเลยนะคะ มาจากความรัก ราศีธนู ฉบับเต็มคาราเบล 1-30 พยนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ มี FC และคอมเมนต์มาบอกว่าไม่อยากให้เปิดเพลงน่ากลัว โอเค ไม่เปิดก็ได้ค่ะ Page of Cup ใครบางคนนะคะ ดื้อใส่คุณเหรอคะ มีหนุ่มน้อยสาวน้อย 111317 ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อยากให้ธนูสนใจ อยากให้ธนูหันมามองเขา อยากให้ธนูรู้ว่าคุณเนี่ยเป็นที่พึ่งพาในหัวใจ อยากอ้อนคุณบางครั้งนะคะ เขาอยากบอกว่าไม่ว่าเขาจะไปเช็คเรตติ้งทำอะไรมากมาย แต่สุดท้ายเขาก็กลับมาตายรังคุณ เด็กดื้อธาตุน้ำมีนกรกฎถือคันธนูอยู่เห็นไหม เขาอยากบอกว่าพี่นู ผมอะ the best in my heart ก็คือพี่นูนะ ดีกันดีกันรักกันรักกันนะคะ มีเด็กดื้ออยากบอกคุณว่า <coughs> ตอนนี้เขาว้าวุ่นคิดถึง แล้วก็อยากให้คุณรู้ว่าเขาอะไม่อยากจะเป็นตัวแสบหรือเป็นคนที่คุณปล่อยทิ้งปล่อยขว้างอีกแล้วนะคะ มีรุ่นน้องน้ำมีนกรกฎพิจิกอยากวอลแวร์กับคุณนะคะ ราศีธนูพลังงานใบแรกก็ เด็กดื้อถือคันธนู เขาอยากบอกว่าไม่รู้ว่าเขาจะไปดื้อที่ไหนไปแซวใครไปอะไรใคร แต่ว่าสุดท้ายก็กลับมาหาคุณอยู่ดีนะคะ ไปต่อนะคะ ความรักราศีธนูจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ Seven of Pentacles ใครบางคนว้าวุ่นร้อนรุ่มหัวใจ 7 เหรียญจะกลับมาขอโอกาสขอโทษง้อ 7 เหรียญนี้คืออะไร ธนูรู้ไหมว่าฉันน่ะเหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับสภาวะแวดล้อม ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ พอกลับมาแล้วมันทำให้ฉันรู้สึกว่าการได้คุยกับเธอได้อยู่ใกล้ๆเธอมันสุขใจยิ่งนัก มีพลังงานของผู้หญิงผู้ชายหมายเลข 17 11 นะคะ 13 นะคะ 11713 ออกมาเลขซ้ำนะ3บวก7บวก1เป็นเท่าไหร่ก็ยังเป็น 11 อยู่ดีเนาะ พลังงานของคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำธาตุดิน เขาอยากบอกว่าธนูใจเย็นๆนะ เราเคลียร์งานเคลียร์ทุกสิ่งอย่างแล้วเราจะมาหาเธอมากินข้าวกับเธอ พาเธอไปท่องเที่ยวออกเดินทางทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ พี่เปิ้ลหรือว่าพี่นางฟ้ามองว่าราศีธนูเนี่ยจะมีใครบางคนนะคะ อยากที่จะเคลียร์เวลาว่าง เพราะว่าอยากจะพาคุณไปทำบุญทานข้าวช้อปปิ้งเดินนู่นนี่นั่นกันตะมุตะมิที่ผ่านมาเขาอาจจะแบบเป็นคนดื้อในสายตาคุณอาจจะแบบเอาแต่ใจเรียกร้องนู่นนี่นั่น แต่ตอนนี้เขาเข้าใจพลังงานแล้วแหละว่าสุดท้าย เอาที่ธนูสบายใจเลย พร้อมเมื่อไหร่ว่างเมื่อไหร่นัดมาดิวมานะคะ มีใครบางคนจะไม่ดื้อกับคุณนะคะ เลข3เลข1เลข7นะคะ ไปต่อนะคะ ความรักราศีธนูจะเกิดอะไรขึ้นอีก Queen of Swords คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนที่อายุมากกว่านะ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้เขามี feminine ของความเป็นผู้นำ เขาแข็งแกร่งเขา strong นะคะ Queen of Swords มิว่าสิ่งไหนใดเล่าจะเข้ามาประเดประดังในชีวิตเขา แต่เขายังมองว่าคุณสำคัญเสมอ อาจจะมีการเปิดเผยความในใจจากคนหน้าตาดีคนสวย คนที่ดีกับคุณอาจจะเป็นระดับ The Emperor ความเป็นราชินีบวกด้วยราชินีดาบอะเขาอาจจะเป็นระดับแบบ ผู้นำองค์กรนะคะ เจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการผู้ใหญ่กว่าคุณ เขาอาจจะเปิดเผยความในใจให้ธนูรู้ว่า มิว่าภายนอกคนรอบข้างจะมองเขาแบบว่าวู้แข็งแกร่งเก่งสตรองร้ายลึกลับยังไง แต่ว่าเวลาที่เขาได้เจอธนูเขารู้สึกแบบ อุ๊ย อยากจะมีโมเมนต์แบบตะมุตะมิอยากอ้อน อยากหัวเราะคิกคักกับคุณนะคะ นี่คือพลังงานพฤศจิกายนนี้นางฟ้าคิดว่าคุณธนูนะ จะมีใครบางคนยอม วางแผนสลับคิวสลับเวลาเพื่อให้คุณได้เขาเรียกว่ามีเวลา timing ร่วมกับเขานะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ บ้าพลังบ้างานมีชื่อเสียง แล้วก็เป็นคนที่ภาระเยอะ แต่กับธนูเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบเคลียร์ทุกสิ่งอย่างแล้วอะ เขาจะเต็มที่ให้คุณค่ะ ถ้าเขาเป็นผู้หญิงที่อายุมากกว่าคุณ ถ้าคุณเป็นรุ่นน้องเขาอยากบอกว่าบักลา บักลาครับ ถาเอียยุหันละ คล้ายๆว่าน้องคะ น้องรอพี่อยู่ตรงนั้นแหละ พี่เสร็จกิจเสร็จภาระของพี่แล้วพี่จะไปหาธนูเองนะคะ นี่คือพลังงานของคุณหรือเปล่า ถ้าหากว่าคุณดิวกับรุ่นน้อง หรือว่าเป็นพลังงานของคนที่ขี้อ้อน แล้วก็แบบติดใจติดแจติด skinship คุณไปต่อนะคะ ไม่ว่าเขาจะอายุมากกว่า <coughs> ธนูกี่ปีนะ แต่ว่าเขามีพลังงานของความน่ารักอะ แบบหน้าเด็กอะมีคนสวยหน้าเด็กดูแลตัวเองดีรวย ใจดีมีบุญมีบารมี อยากจะหาเวลาไปเที่ยวกับคุณ พาคุณออกเดทดินเนอร์ take action กับคุณรัวๆๆในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ขอพลังงาน2ใบให้ชาวราศีธนูเด้อ เดี๋ยวสิคุณผู้ฟัง The Fool คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุลม The Fool Nine of Swords Queen of Swords อาจจะมีพลังงานของใครบางคนธาตุลมนะคะ ยอมที่จะเหมือนแบบว่า คล้ายๆว่าธนูจ๊ะ ธนูเช็คเรตติ้งไปเลยนะ ถ้าหากว่าวันไหนที่เราว่างเราเจอกันน่ะ ธนูจะต้องไม่ยุ่งไม่แตะโทรศัพท์นะ หวงธนู มีใครบางคนหึงหวงห่วงคุณ มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบว่ามีเสน่ห์มากๆ อยู่กับคุณนะ เขารู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมีคนส่งข้อความมาโทรหาธนูตลอดเลย ธนูทำงานอะไรอ่ะ คุณผู้ฟังทำงานอะไร ทำไมมีคนทักข้อความหาส่งข้อความหาอยากคุยกับคุณตลอด เขาหรือเธอคนนั้นว้าวุ่นใจคิดถึงหวงห่วงแล้วก็ปวดหัวหัวจะปวด เข้าใจละ ทำไมเขาถึงบ้างานบ้าพลัง เพราะว่าพลังงานของเขาอยากรวยค่ะ อยากเอาเงินมา support offer ซื้อเวลาซื้อชั่วโมงคุณ แล้วก็อยากให้คุณเป็นของเขาคนเดียวนะคะ เลข9ออกมา 11131916 นะคะ 12 ด้วย ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ มิว่าเขากับคุณจะอายุห่างกันแค่ไหน ไม่ว่าระยะทางหรือ gap ทางด้านการทำงาน activity ต่างกันยังไง แต่เวลาอยู่ด้วยกันมันแบบ มัน The Fool อ่ะ มันคลิก มันเหมือนแบบย้อนวัย 14 อีกครั้งหนึ่งคุยกันสนุกสนาน เพราะฉะนั้นเขาเลยจะจัดการชีวิตให้มันเสร็จ finish แล้วก็มา ทุ่มเทเปเสน่หาให้ธนูแด่เพียงผู้เดียวนะคะ คุณกับเขาอาจจะชอบแบบคุยกันเรื่องตลกสนุกสนาน อาจจะแบบชอบกิน ขนมเหมือนกันนะคะ ชอบขนมขบเคี้ยวไอศครีมน้ำอัดลม เขาอยากบอกว่าไม่ได้ปาร์ตี้ขนมหรือว่าปาร์ตี้ชุดนอนนานแล้วนะธนู คิดถึงจังเลย มีใครบางคนอยากปาร์ตี้ชุดนอน อยากชนแก้ว อยากเม้าท์มอยหอยสังกับราศีธนูมากๆนะคะ หรือเขาอาจจะซื้อขนมเตรียมไว้ให้คุณเยอะแยะมากมายรอแค่เวลาเจอ King of Cup ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะ มองธนูเนี่ยเป็นคนที่เหมือนแบบว่าแก่วิชาก้านโลก คุณอาจจะเป็นคนราศีธนูที่อยู่อย่างแบบ อยู่ลำพังเก่งงานขับรถเอง เดินไปไหนมาไหนเอง ไม่ได้มีเพื่อนช้อปปิ้งนู่นนี่นั่น ทำงานบ้านเอง มีใครบางคนนะคะ เป็นห่วงเป็นใยคุณเขาหรือเธอคนนั้นก็ยังเป็น 111317 ผู้ชายคนนี้อาจจะชอบแต่งตัวแบบนี้อยู่บ้านปล่อยหนวดเขารุงรังนะคะ มีหมาแก่ หมาแก่น้ำมีนกรกฎพิจิตรห่วงใยรักเอ็นดูเสน่หา อยากถามธนูว่าธนูเหนื่อยไหมครับ อยากได้อะไรหรือเปล่า เดี๋ยวป๋าจัดให้ มีป๋ากับเด็กออกมาค่ะ คุณธนูค่ะ มีรุ่นน้องวอลแวร์ อยากได้เวลาเสน่หา แล้วก็มีความสุขตะมุตะมิกับคุณและอีกหนึ่งคนอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายสวระดับป๋าระดับคิงอ่ะไม่ธรรมดาเหมือนกัน มีบ้านมีมรดกทรัพย์สินทรัพย์สลิงคารพร้อมเปย์ธนู มองส่องแล้วก็รู้สึกเป็นห่วงกังวล คล้ายๆว่าถ้าคุณดิวกับป๋าคนนี้แล้วเป็นป๋าทางไกลหล่อรวยต่างชาติ หน้าตาเขาแบบนี้จมูกโด่งขนาดนี้น่าจะเป็นต่างชาตินะ ต่างชาติ โอ้ตอนนี้ถ้าหากว่าเขาอายุมากแล้วอ่ะ หนุ่มๆอาจจะหล่อมากก็ได้นะคะ ดูจาก skill จมูกตาคิ้วเลิศ มีคนรวยอายุมากกว่าต่างชาติต่างจังหวัดนะคะ เป็นห่วงเป็นใยอยาก support offer ธนู อยากให้ธนูรู้ว่า ฉันมองเธออยู่นะ ถึงฉันจะใช้อวตารส่องโซเชียล แต่ฉันส่องฉันมอง ใครบางคนจะไม่พูดออกมาว่าหึงหวงห่วงรู้ว่ามีเด็กมากิ๊กมาเตาะธนูแต่ ผู้ชายคนนี้ผู้ใหญ่คนนี้ที่เคย support offer เรื่องเงิน ให้นั่นให้นี่คุณแอบมองแอบส่องคุณอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ แล้วก็มีพลังงานของความแบบขี้หึงเล็กๆนะคะ ลองดูซิว่าเป็นใครเอ่ยผู้ใหญ่นะคะ คนคุยคนจีบหรือคนที่เคย offer ดูแล support คุณเรื่องเงิน เขาหรือเธอคนนั้นเฝ้ามองเฝ้าส่อง และถ้าหากว่าธนูเป็นพลังงานของยังมีคุณพ่ออยู่นะคะ อาจจะเป็นพลังงานของคุณพ่อ คุณตา คุณปู่ คุณลุงนะคะ ห่วงกังวลกลัวว่าจะมีเด็กมาหลอกธนูว่าสั้น เขาแบบลูก ลูกก็เก่ง strong มีชีวิตที่ดี มีรถขับ มีบ้านอยู่ทุกสิ่งอย่าง ถ้าลูกจะคบเด็กอะมันเหนื่อยหรือเปล่าลูก พ่อเป็นห่วงนะ พ่อห่วงนะคะ เดือนนี้อาจจะมีใครบางคนห่วงคุณ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบ กลัวว่าจะมีหนุ่มน้อยอะ หนุ่มน้อยคนนี้เข้ามาหลอกคุณนะคะ แต่เชื่อเถอะว่าธนูอะเป็นคนกล้าโลกแก่วิชาผ่านอะไรผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ ธนูเอาอยู่ค่ะ นางฟ้าเชื่อว่าธนูเอาอยู่แม้ว่าป๋าเขาจะเป็นห่วงกังวล และถ้าไม่ใช่ในบริบทของครอบครัวญาติพี่น้อง ป๋าคนนี้ที่เคย support offer คุณนะคะ เขายังบอกว่า ป๋าไม่ว่าหรอกนะ แต่ คืออย่าให้ป๋ารู้นะว่าเงินที่ป๋าโอนให้ธนูอะธนูเอาไปเปย์เด็กนะคะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ ป๋าก็เหนื่อยนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ป๋าก็แบบไม่ชอบ มันหล่อป๋าอิจฉามันนะคะ อารมณ์แบบ moment แบบนี้เลย ไปต่อค่ะความรักราศีธนูพฤศจิกายนนี้ ทั้งป๋าทั้งรุ่นน้องหนุ่มน้อย Six of Wands นะคะ Page of Pentacles หนุ่มน้อยอีกแล้ว หนุ่มน้อยธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ Six of Wands รอการเดินทางจะไปหาไปเจอคุณป๋าเผลอแล้วเจอกันนะพี่นูไว้ ถ้ามันตรงกับใครมันจะตรง เอาอย่างนี้แล้วกันพี่นูเก็บผมไว้ในซอกหลืบ ซอกใจนะคะ ซ่อนไว้ใน Facebook IG Line เลยครับ แต่ถ้าป๋าเผลอแล้วเจอกันนะคะ เพราะว่าผมไม่อยากปะทะกับป๋า กลัวคนแก่จะหัวใจวายตาย คือพอมาพลังงานของเด็กรุ่นน้องคนนี้รู้ว่าคุณน่ะมีคนดูแล พ่อแม่เป็นห่วงนะคะ เป็นลูกรัก คุณปู่คุณย่าหลานรักลูกรัก เขาอยากจะบอกว่าพี่นูช่วยบอกบุคคลเหล่านั้นให้หน่อยว่าผมจริงใจผมมาดีนะคะ อาจจะมีใครบางคนรอให้คุณล้างพลังงาน แล้วก็จะไปเจอคุณแอบไปมีโมเมนต์โรแมนติก so sweet ชนแก้วนัวเนียกับคุณ แต่คุณช่วยปิดบังให้เขาด้วย อย่าให้ผู้ใหญ่ของคุณรับรู้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เขารู้สึกหลอนนะคะ กลัวว่าจะแบบว่า บุคคลเหล่านั้นจะหาว่าเขาจะมาหลอกคุณมาเกาะคุณนะคะ เขาเป็นคนดีเขาน่ารักเลี้ยงเขาไว้เถอะเขาไม่ได้เกาะคุณเลยนะ คุณเชื่อหรือไม่นะคะ นี่คือพลังงานแบบโอ้โห หนักเลยทีนี้คลิปนี้นะ ธนูจะมีหนุ่มรุ่นน้องหนุ่มน้อยสาวน้อยเข้ามาคลั่งรักคลั่งไคล้อยากหาเวลามีโมเมนต์โรแมนติก so sweet กับคุณแต่มีหนึ่งคนที่เป็นผู้ใหญ่จิตใจดีนะคะ รวยแก่วิชาแล้วก็มีเซนส์ด้วยว่าคุณน่ะจะแอบปันใจให้ใครสักคนหนึ่งที่เป็นเด็กกว่าเขาหล่อกว่าเขานะคะ นี่คือเรื่องราวของคุณหรือเปล่าหากแม้นว่าใช่ไปต่อ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ อาจจะเกิดวันอังคารวันศุกร์อาทิตย์พุธได้นะคะ อังคารศุกร์อาทิตย์พุธนะคะธนู ไปต่อค่ะ ความรักราศีธนูจะเกิดอะไรขึ้น Judgment ไม่เป็นไรเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณนะคะ โอ้ยรอดรอดค่ะธนู ตบมือสิคะ เพราะว่านางฟ้าก็ราศีธนู สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณค่ะ ถ้าใครจะเข้ามาแล้วแบบจะมาหลอกลวงเอาเปรียบ หรือว่าจะมาทำให้คุณรู้สึกเสียหายหลายแสนอะไรเงี้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะทำให้เขารู้สึกมาไม่ได้ ป่วย รถเสียนะคะ ติดนั่นติดนี่ คุณจะได้เจอแค่คนที่ใช่เท่านั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองจะเลือกให้นะคะ พลังงานของคุณเดือนนี้นะคะ บอกเลย ถ้าหากว่าหนุ่มน้อยสาวน้อยรุ่นน้องคนนั้นไม่จริงใจนะ ไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่คนนี้ที่ซอมเบิ่งคุณอยู่ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดูคุณอยู่นะคะ จะจัดการให้เขากับคุณไม่ได้เจอกันหรอก คุณอาจจะได้แบบคดีพลิก ได้ไปนัวเนียกับป๋าแทน ก็ว่าไป เพราะอะไร เพราะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการสวยเลือกได้ สวยมีชั้นเชิง สวยมหาเสน่ห์ คุณจะมีสิทธิ์เลือกหรือบอกเขาว่าเวลาของคุณพร้อมไหมที่จะให้เขาไม่ใช่ให้เขามา manipulate กำหนดเวลาจากคุณนะคะ อาจจะมีพลังงานของใครบางคน hurt นิดนึง อกหักเสียใจ เพราะว่าบางทีแผนหรือว่านัดอะไรที่คุณดิวกับเขาไว้มัน เป็นไปไม่ได้ คือแบบ แผนล่มอาจจะมีพลังงานติดขัดอาจจะแบบป่วยกระทันหัน รถยางแตกกระทันหันโดนขูดโดนขีดต้องเข้าศูนย์มาไม่ได้ฝนตกน้ำท่วมอะไรก็ว่าไป แต่เชื่อเถอะค่ะ สิ่งนั้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันถูกกำหนดมาแล้วว่าเขาเหล่านั้นไม่มีบุญพอที่จะได้อยู่ในชีวิตคุณ แต่ถ้าหากว่าคุณมองว่า นางฟ้าเราอะ รู้สึกกลัวจังเลยอะพี่ไพ่ก็แม่นเกิน มีทั้งรุ่นใหญ่ สวรวยใจดีป๋า แล้วก็มีรุ่นน้องหนุ่มน้อยสาวน้อยน่ารักมาคลั่งรักเรา เราเอาไงดีอะนางฟ้า ก็อย่างนี้เลยค่ะ ถ้าใครได้เจอคุณนะ แล้วได้อยู่กับคุณนะอะสัก3ครั้งในเดือนพฤศจิกาเนี้ย คนนั้นคือใช่ แต่ว่าพลังงานไพ่เดี๋ยวจะบอกว่าเป็นผู้ใหญ่สวหล่อรวยสายเปย์หรือว่าเป็นรุ่นน้องหนุ่มน้อยน่ากินกรุบกริบหนุบหนับนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเด้อ เชื่อว่าคุณน่ะ มีแผนในใจอยู่แล้วแหละว่าคุณจะเลือกใคร คุณจะไปไหนจะทำอะไรหรือให้เวลากับใครนะคะ โอ้คุณจะได้อยู่นะคะ พลังงานไพ่คู่ออกมานางฟ้าคิดว่าน่าจะได้อยู่กับผู้ใหญ่จิตใจดีนะคะ สายบุญเหมือนคุณก็กลัวกลัวว่าเขาจะแบบ งอน กลัวว่าเขาจะแบบว่าหัวใจวายถ้ารู้ว่าคุณไปกินเด็กคบเด็ก อาจจะมีนะคะ ผู้ใหญ่ รุ่นใหญ่กว่าคุณน้ำมีนกรกฎพิจิก แบบ มองตากระพริบกระพริบ แล้วก็รู้สึกแบบ อย่าทิ้งป๋าเลยนะ อย่าทิ้งซ้อ อย่าทิ้งพี่เลยนะ 111317 บุคคล3เลขนี้มีอิทธิพลกับคุณ น้องนู อย่าทิ้งพี่ อย่าทิ้งป๋าเลยนะป๋ารักหนู อย่าไปกับไอเด็กนั่นเลยนะป๋าไปแอบสืบให้เลขาสืบอ่ะ เด็กนั่นเนี่ยอุ้ย ประวัติคดีเพียบเลย คุณก็เหมือนแบบจริงเหรอคะ โอเคก็ได้ค่ะ เชื่อก็ได้ค่ะ อารมณ์ของคุณเหมือนแบบอยู่ๆก็ ไว้ใจผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ที่อายุมากกว่าคุณนะคะ ที่เคย support offer เหมือนเขาเป็นหูเป็นตาให้คุณ แล้วก็เตือนบอกอะไรคุณ คุณก็เชื่อนะคะ ลึกๆเขาอาจจะแบบว่าหูหูหีหีในหัวใจ ฮ่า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 ชนะแล้วเว้ย เด็กอย่างแกสู้ฉันไม่ได้ อารมณ์แบบนั้นนะคะ อาจจะแบบ ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล manipulate แล้วก็แบบไซโคคุณให้คุณแบบ พักก่อนจ้ะธนู อย่าเพิ่งหลงเด็กมาหลงพี่อะไรแบบนั้นนะคะ นางฟ้าอยากรู้จังเลยอะถ้าหากว่าเป็นเช่นพลังงานไพ่อะ คุณผู้ฟังรักใครมากกว่ากัน เรามาถามไพ่ให้เลย โอ้ธนู รักเด็ก แต่ว่า ขาดผู้ใหญ่ดูแลไม่ได้ ทำไงดีอะนางฟ้า ไพ่บอกว่าทำไงเหรอ <laughs> นางฟ้ายังบอกว่าถ้าคุณรักเด็กแต่ว่าเคารพศรัทธาผู้ใหญ่คนนั้นพลังงานไพ่อยากจะให้คุณค่อยๆดูดีๆดูดีๆขอเพิ่มอีกหนึ่งใบนั่นไงดูดีๆนะคะ เด็กอะ support ดูแลให้ความเสน่หาคุณได้หรือเปล่ามีไพ่ The Emperor ออกมาคุณอาจจะดีลกับชาวราศีเมษนะคะราศีเมษ10ดาบ ป๋าสปอร์ตใจดีคนนี้เคยนำพาเรื่องทุกข์ใจเจ็บปวดเสียใจอะไรให้คุณหรือเปล่าหรือป๋าคนนี้นั้นมีแต่ให้ซ้อคนนี้นั้นมีแต่ให้คิดดูดีๆ เมื่อแยกออกจากเด็กคนนั้น คุณต้องมีค่าใช้จ่ายหรือเปล่าล่ะถ้ามีค่าใช้จ่ายสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกว่า นั่นแหละคือความรักที่เขาคนนั้นมอบให้คุณนั่นแหละรักโดยไม่มีข้อแม้เป็นห่วงเป็นใยเขารู้ว่าคุณอาจจะแบบว่าไปข้างรักเด็กไปหลงเด็กนู่นนี่นั่นแต่ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ The Emperor ราศีเมษล่ะ ธาตุไฟล่ะยัง รับได้ยังหวังดีค่ารถค่าบ้านค่าน้ำ ค่าโทรศัพท์ ค่าโอนให้เด็กรู้หมดเพียงแต่เขาไม่พูดสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกว่าการที่เขาไม่พูดไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้แต่อยากให้คุณน่ะตื่นรู้ว่าคุณทุ่มเทกับอีกฝั่งหนึ่งแล้วมันได้อะไร คนคนนี้มีแต่ให้คุณ ก็ไม่รู้สินางฟ้าได้อะไรอ่ะมีความกรุบกริบหนุบหนับ <laughs> กระชุ่มกระชวยแหมนางฟ้าเชื่อว่านะคะเด็กอ่ะมันก็ดีให้ความกรุบกริบหนุบหนับกระชุ่มกระชวยแต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีสายเปย์ที่มีแต่ให้ไม่ให้เห็นหน้าด้วยคุณก็ balance พลังงานของคุณไปสิเขาหรือเธอคนนี้อาจจะเป็นคนที่เหมือนแบบ หน้าเด็กดูดีมี taste มีรสนิยม ควงกับเขาก็ไม่อายใครนี่ใช่ไหมคะธนูพลังงานเหมือนแบบคุณต้องเลือกนะสองรักคุณรับไม่ไหวหรอกบางทีรถไฟมันอาจจะชนกันคุณต้องเลือก อาจจะเกิดปาฏิหาริย์ ความแบบสั่นสะเทือนในวันที่6พฤศจิกาที่จะเข้ามานะคะ พลังงานของคนคนนี้อาจจะเข้ามาปะทะกันเช่น ถ้าสมมติว่ามีป๋าสปอร์ตใจดีราศีเมษธาตุไฟนัดทานข้าวดีลงานกับคุณแล้วอยู่ๆไอเด็กเด็กหน้าสวยเด็กหน้าหล่อน่ากินนั้นพี่นูครับผมปิดเทอมแล้วครับผมว่างครับวันที่6อะไรอย่างเงี้ย มาหาผมหน่อยนะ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 โดนอ้อนจนคุณอาจจะแบบว่าหัวจะปวดเอาไงดีนะคะระวังด้วยนะคะระวังรถไฟชนกันนะจ๊ะธนูฮอตเกินฮอตไม่ไหวนะคะ มีเลขออกมา14 12นะคะ ดูสิความรักราศีธนูเนี่ยอะไรมันจะขนาดนั้นจะฮอตไปไหนฮอตระเบิดระเบ้อ Nine of Cups Devil พูดถึงความฮอตฮอตก็กับฉ่ำเลยเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณราศีธนูนะดูเซ็กซี่อวบ น่าจับ แบบ ขาวเนียนเต็มไม้เต็มมือไพ่นะคะไม่โกหกนะคะคุณผู้ฟังมีใครบางคนนะคะเขาอาจจะเป็นราศีกันราศีมังกรได้เลข9ออกมาเลข9เลข1551เขา อาจจะใช้การผูกมัดราศีธนูด้วยการ skinship นัวเนีย จัดเต็ม แบบที่คุณอาจจะแบบร้องขอชีวิตเขามีความ Devil เขารักคุณเขาเสน่หาคุณผิดถูกคืออะไรว่ากันไปทีหลังแต่ว่าตอนนี้ธนูเอาตรงๆเลยนะพร้อมเมื่อไหร่มาเจอเรา พร้อมเมื่อไหร่บอกเราเราจะบินเราจะขับรถเราจะ ควบม้ามาหาเธอขอแค่เธอพร้อมเราไม่ไหวแล้วเราคิดถึงเธอมากมีใครบางคน นะคะเขาคิดถึงคุณเหลือเกินใช่มันอาจจะดูหื่นดูแบบอยู่อะไรเนี่ยนางฟ้ามา Devil กับเรามันใช่หรอคิดถึงอะไรกันยะ <laughs> คุณรู้ดีอะค่ะว่าคุณเซ็กซี่น่ารักดึงดูดแค่ไหนเขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณเขาเหมือนแบบ ธนูเราอาจจะไม่ได้รวยแบบว่ามากมายเหมือนป๋าสปอร์ตใจดีราศีเมษหรอกนะแต่ว่าเรามีความ Devil วาวุ่นเรามีความแบบว่า กร้านโลกเก่งนะคะลีลาดีเราอยากจะแบบว่าทำให้เธอรู้ว่า ชีวิตอะมันไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเงินอย่างเดียวนะคะคือคล้ายๆว่ามันมีความลุ่มหลงเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้นะราศีธนูคุณจะต้องใจร่มๆข่มหัวใจไว้ไม่แบบว่ากระโตกกระตากมากอะไรเงี้ยเดี๋ยวป๋าจับได้นะคะ การอ่านไพ่ของนางฟ้ามันเป็นการอ่านไพ่ที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงคุณอาจจะมองว่าหุ้ยพูดจาอะไรแรงเชียวระวังป๋าสปอร์ตใจดีธาตุไฟนะคะอาจจะเป็นราศีเมษได้คอมเมนต์เข็นเขี้ยวนะคะมีปัญหากับรุ่นน้องนะคะอาจจะเป็นธาตุดินธาตุน้ำได้เขาอาจจะเหมือนแบบไม่พอใจในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณฮอตหรือถ้าคุณจะปกปิดปิดบังซ่อนเร้นคุณก็ต้องทำให้มันเนียนกริบอย่าให้เขารู้อย่าให้เขาสืบเห็นอย่ามีอะไรหล่นนะให้เป็นหลักฐานนะคะคุณผู้ฟังนางฟ้าก็รู้ว่าคุณผู้ฟังอะฮอตก็แบบนางฟ้าเด็กมันก็ยั่วมันก็น่ารักมันก็แบบ ดึงดูดแต่ป๋าก็แบบดีดีอยากได้อะไรก็โอนให้ล่าสุดเขาเพิ่งซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้เราเอารถเราไปเข้าศูนย์ทำสีใหม่ ก็ความฮอตของคุณเนี่ยความแซ่บของคุณความดึงดูดของคุณใครก็อยากเข้าหาอยากดูแลอยาก offer อยู่ที่คุณเลยว่าคุณจะสับรางเช่นไรนะคะแต่ว่าพลังงานราศีเมษเห็นไหมไพ่ใบเนี้ย เขาไม่ให้เห็นหน้าแปลว่าผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้มีคนอื่นมองส่องให้เขานะคะ เขาอาจจะมีเลขา มีแบบคนขับรถ มีการใต้โต๊ะให้พวกแบบลุงยาม แม่บ้านที่คอนโดหมู่บ้าน เขาอาจจะรู้ เขาอาจจะมีสายสืบก็ดูดีๆนะคะ คุณธนูค่ะ แซ่บมากเด้อ แซ่บหลาย แซ่บหลาย <laughs> น่ารักค่ะ นางฟ้าเชื่อว่าที่ผ่านมาคุณผ่านมาได้ทุกสถานการณ์ แต่เดือนนี้คุณต้องผ่านไปได้นะคะ ถ้าอะไรที่มันแบบร้อนแรง มันเร่าร้อน มันวอน มันต้องการก็แบบ เอามือจับ แล้วนางฟ้าจะเอามือตีตัวเองทำไม คือเอามือตบตรงกลางหัวใจ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ นะโมพุทโธสังโฆนะคะ เด็กอาจจะแบบว่าใช้ความเสน่หามนตราให้คุณรักเขาหลงเขา แทบจะปลดเปลื้องพันธนาการเสื้อผ้าอาภรณ์ให้คุณเห็นแล้วว่าแบบพี่คะหนูเต็มที่กับพี่มากเลยพี่โน ส่วนป๋าสปอร์ตใจดีราศีเมษแม้ว่าเขา อาจจะไม่ได้อยู่กับคุณมากมายไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศใดๆก็แล้วแต่ แต่เขาก็มีสายสืบคอยมองคอยสืบคอยเป็น stalker คุณอยู่นะคะ ราศีธนูค่ะ ไปต่อค่ะ ความรักราศีธนู จะเกิดอะไรขึ้น Chariot ระยะทางไม่มีผลในการ มอบความสุขให้คุณ ระยะทางไม่มีผลใดๆเลย คุณกับเขานะคะ อาจจะเป็นคนทางไกล รักทางไกล หรือแฟนของคุณอาจจะเดินทางไป อยู่ทำงานไกลๆ เขาจะส่งพลังงานความเสน่หาให้คุณเช้าสายบ่ายเย็นส่งรูปเซ็กซี่ เปิดกล้องคุยกันตะมุตะมิ พยายามที่จะเหมือนแบบค่อยๆตะล่อมตะล่อมถามคุณด้วย มีใครมาจีบมาชอบมาอะไรหรือเปล่า ห่วงนะหึงนะไม่โอเคนะ อย่านะ อย่าให้รู้นะนะคะ มีคนขี้หึงขี้หวงคุณเป็นคนทางไกลได้นะคะ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่เข้ามาในชีวิตคุณพร้อมกัน ราศีธนูเป็นราศีที่แปลกนะ เวลาจะฮอตก็แบบฮอตมาก ทั้งรุ่นน้องรุ่นใหญ่เข้ามาแบบอู้ อะไรก็ไม่รู้ ขนาดคุณเป็นคนไม่ค่อยยุ่งกับใคร introvert ปลีกวิเวกโดดเดี่ยวนะ ยังมีใครหลายคนอยากจะแบบ กระแนกกระแซะเข้ามาในชีวิตคุณนะ ทักหาโทรหามาหานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณสามารถจัดการได้นางฟ้าเชื่อว่ามันจะเป็นการเช็คเรตติ้งที่สนุกมากในเดือนนี้นะคะ แต่ถ้าคุณจัดการไม่ได้ก็ระวังรถไฟชนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูปีนักษัตร 6ใบนะคะ ที่มีผลกับชาวราศีธนูนะคะ ชอบจังเลยอ่ะ มีไพ่ปีนักษัตรแบบเนี้ย ว้าว ปีมะเมีย ปีกระต่าย ปีขาน ปีวอกนะคะ ปีละกา ปีมะแม่ คนที่มีบทบาทในชีวิตคุณนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ หรือคุณอาจจะเกิดปีนักษัตรนี้ก็ได้ธนู นางฟ้าเชื่อว่าความน่ารักเซ็กซี่อ่อนโยน ความเข้าใจ ความแบบเป็นแม่พระ เป็นพ่อพระของคุณ ใครต่อใครก็ตกหลุมรัก หลุมเสน่ห์ หลุมสวาทของคุณ เพราะฉะนั้นหลุมใดๆที่คุณขุดไว้ ในเมื่อเขาเหล่านั้นตกลงไปแล้ว คุณต้องจัดการเองนะคะ ต่อให้พลังงานไพ่100คนอ่าน เขาก็จะช่วยอะไรคุณไม่ได้ ถ้าคุณไม่จัดสรรปันส่วนหรือว่าชัดเจนนะคะ มันอาจจะใช่ คุณอาจจะไม่พร้อมที่จะแบบลงหลักปักเสากับใคร อาจจะแบบดูๆไปก่อน ก็ดูรุ่นน้องไปก่อน ดูป๋าไปก่อนเนี่ยนางฟ้า ก็ลองมาสวยเลือกได้ ใช่ค่ะ คุณสวยเลือกได้เชื่อค่ะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ข้างคุณ แต่นางฟ้าเชื่อว่าเอาเถอะค่ะ พฤศจิกายนนี้เป็นเดือนที่ฮอตมากของคุณ คุณจะได้ใช้ร่างกาย ความสวยออร่าแบบเต็มคาราเบล เพราะฉะนั้นนางฟ้าอยู่ข้างคุณค่ะ เพราะนางฟ้าก็ราศีธนูวันอังคารนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณแฮปปี้มีความสุขแล้วก็พร้อมรับกับแรงปะทะที่จะเข้ามานะคะ เชื่อว่าธนูทำได้ วิดวิว กิ้วกิ้วเสมอนะคะ บ๊ายบาย ฝันดีค่ะ